จนได้เรียนรู้ได้ลองตรองดูจึงเข้าใจ
ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ
ว่าฉันคนนี้มีพระเยซู
วันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่
ภายในหัวใจ
29 เดือนมีนาคม
แต่ด้วยเหตุผล
ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
อะไร ไม่จิตใจ
อย่าพยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆ
ไม่เชื่อวางใจ
ก่อนที่จะถึงวาระของมัน
ไม่เคยขอพระองค์ให้ช่วยนำ
จงยอมรับว่าเจ้าใช้ชีวิตได้เพียงวันต่อวันเท่านั้น เมื่อมีสิ่งใดก็ตามที่เข้ามาเรียกร้องความสนใจของเจ้า จงทูลถามเราว่าสิ่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของวันนี้หรือไม่ หากไม่ใช่ จงมอบมันไว้ในการดูแลของเรา และทำหน้าที่ของเจ้าในวันนี้ต่อไป การทำเช่นนี้จะทำให้ชีวิตของเจ้าสวยงามและเรียบง่าย เพราะมีวาระสำหรับทุกสิ่ง และทุกสิ่งอยู่ในวาระของมัน ลูกเอ๋ย ชีวิตที่ดำเนินไปด้วยกันกับเราอย่างใกล้ชิดจะไม่สับสน วุ่นวาย เมื่อเจ้ามุ่งความสนใจมาที่เรา หลายสิ่งที่เคยทำให้เจ้าวุ่นวายใจ ก็จะไม่มีอำนาจเหนือเจ้าอีกต่อไป แม้ว่าโลกรอบตัวของเจ้าจะสับสนวุ่นวายเพียงใด แต่จงจำไว้ว่าเราได้ชนะโลกแล้ว และเราได้บอกเรื่องนี้กับพวกเจ้า เพื่อเจ้าจะได้มีสันติสุขในเรา อาเมน และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในปัญญาจารย์บทที่ 3 ข้อที่ 1 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 33 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เราได้บอกเรื่องนี้แก่ท่าน เพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงชื่นใจเถิด เพราะว่าเราได้ชนะโลกแล้ว อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ดูยิ่งเข้าใจ ว่าฉันคนนี้มีพระเยซูอยู่ภายในหัวใจ จะไม่หวั่นไหวอะไรและพร้อมจะไปก็ใจฉัน